สวัสดีครับ มาพบกับรายการบอร์ดเกมและโคนันกันอีกครั้งนะครับ สำหรับในตอนนี้เราจะมาแกะกล่องไอเทมโคนันชิ้นใหม่ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยนะครับว่าข้างในนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นซองพัสดุนะครับ ส่งมาจากจีนนะครับ เราสั่งมาจาก AliExpress ราคาของชิ้นนี้ครับ ราคาประมาณหมื่นต้นๆนะครับ แล้วแต่ครับว่าหาได้จากร้านไหน โอ้โชคดีครับ เราเกือบจะแกะโดนถุงข้างในมัน อ๋อ ข้างในมันก็เป็นถุง ที่เขาห่อมาอีกชั้นหนึ่งอยู่ดีครับ แกะมาแล้วครับ เป็นด้านหลังของกล่องนะครับ OPPO Watch สอง นะครับ Conan Edition ชิ้นนี้จะมีขายเฉพาะที่จีนนะครับ แต่เราสั่งในอาลีเขาก็ส่งมาที่ไทยนะครับ ค่าส่งก็แล้วแต่ร้านครับ มีหลายร้านลองหาดูนะครับ นี่นะครับ มีซีลให้แกะ มีลายโคนันนะครับ อาจจะใกล้ไปครับ อาจจะเห็นไม่ชัด อ่า เดี๋ยวเราจะมาแกะกันแล้วนะครับ นี่นะครับ มีกล่องให้ด้วย กล่องด้านในก็ทำมาผิวสัมผัสค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนาฬิกาครับกล่อง ทำมาดีมากเลยครับ มีปั๊มลายโคนันด้วยนะครับ โลโก้โคนัน แล้วก็ตัวสิบนะครับ เป็นเข็มกลัดนักสืบ Detective Boy เราจะมาเปิดกันแล้วนะครับ ด้านในนะครับ เป็นกล่องนะครับ มีฝาอีกชั้นหนึ่ง มีคู่มือนะครับ ภาษาจีนล้วนๆ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นอะไรเอ่ย เป็นสายนะครับ สายชาร์จ อ่า สายชาร์จได้มาเป็นลักษณะสีของโคนันนะครับ นี่เป็นแท่นชาร์จนะครับ เป็นโลโก้โมริโคโกโร่นะครับ แล้วก็ตัวนาฬิกาด้านในครับ ที่ฝานี่มีโลโก้โคนันครับ แล้วก็ตัวนาฬิกา ข้างล่างน่าจะไม่มีอะไรนะครับ เปิดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูตัวนาฬิกากันครับ มาดูสายกันก่อนครับ สายทำมาค่อนข้างนิ่มนะครับ นี่ลายของสายนะครับ แล้วก็ตัวนาฬิกานะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับ Apple Watch นะครับ แต่ว่าจะไม่มีตัว Digital Crown นะครับ ด้านหลัง โอ้โห ด้านหลังนี่สวยมากเลยนะครับ เป็นพวกเซ็นเซอร์วัดหัวใจนะ แต่มีทำสัญลักษณ์คล้ายๆกับตัวแว่นของโคนันครับ ที่เป็นตัวทิศต่างๆนะครับ แต่ข้อเสียที่ไม่ชอบก็คือมันเป็นตัวชาร์จแบบเป็นเหล็กนะครับ เป็นขั้วชาร์จ ถ้าเป็นชาร์จไร้สายจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูเลยครับ เปิดยังไงเอ่ย อ่ะ ได้แล้วครับ ตัวนี้ครับ เข้าใจว่ามันเป็นตัวแบบมี eSIM ครับ OPPO Watch สอง เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีอยู่สองไซส์นะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ น่าจะประมาณ สี่สิบ กับ สี่สิบหก หรือเปล่าครับ ไม่ค่อยแน่ใจครับ แต่ว่าที่เป็น Conan Edition เนี่ย มันจะเป็นไซส์ สี่สิบสอง ครับ น่าจะเป็นไซส์ที่ต่างจากตัวอื่น โอ้โห ภาษาจีนมาเลยครับ ยังเยอะครับ ไม่อ่านนะครับ ให้ใช้แอป HeyTap Health ครับในการเชื่อมต่อ